เราอายุมากอายุเยอะมันไม่สำคัญเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรเราต้องทดลองอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราต้องลองด้วยตัวเราเองเพราะพวกเราเกษตรกรเป็นนักทดลองครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมน้องพงษ์ข้าวโพด CP และปุ๋ย CP หมอดินนะครับ วันนี้พงษ์ก็ยืนอยู่ที่แปลงที่เขากำลังจะเตรียมปลูกข้าวโพดหลังนานะครับ ที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับเซียนข้าวโพดอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่อำเภอวังโป่งวันนี้เขาก็นั่งรอพงษ์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตามพงษ์ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่แดง
ครับสวัสดีครับ
ว่าวันนี้ว่าจะมาขอเทคนิคการปลูกข้าวโพดของพี่แดงหน่อยครับ ได้ข่าวว่าแบบเซียนในพื้นที่นี้เลยปลูกข้าวโพดมานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้7-8 ปีแล้วตั้งแต่มาอยู่หนองลึกเนี่ยแต่มันไม่ถึงเกษียณหรอกก็ทำตามความคิดความนึกของเจ้าของนั่นแหละดูคนอื่นเขาด้วยดูว่าเขาใส่กันยังไงทำไงเราก็เอามาใช้ปรับปรุงของเรา
ครับ แล้วพี่แดงรู้จักสายพันธุ์ข้าวโพด CP นี่นานหรือยังครับ
แต่ตั้งแต่เริ่มทำข้าวโพดมาแหละตั้งแต่มาอยู่ดงลึกเนี่ยจะเป็น7-8 ปีแล้วทำมานะตั้งแต่ตอง8นั่นแหละมาตอง8แล้วก็มาตอง8นิ้ว
ครับ
หลังจากเลิกมาตอนนั้นก็มีไอ้508 508ก่อน
508ครับ
พอ508ก็มา535
ครับผม โอ้ ถือว่าหลากหลายสายพันธุ์เลยนะของ CP เนี่ย
โอ้ลองหมดแต่ก็พื้นที่เราก็20 ไร่นี่ก็แบ่งครึ่งมั่งเมื่อปีที่แล้ว M26 แต่ก็ได้อยู่ไร่ละตัน5ตัน6เนี่ยแต่ว่าทีนี้มันเหมือนมันจะหนักมาหน่อย
หมายถึงอายุเหรอครับอ๋อ
อายุ
พี่แดงมีเทคนิคยังไงในการเลือกใช้แต่ละสายพันธุ์นะครับ
นาแต่ละอันมันไม่เหมือนกันเนาะไอ้ในน้ำแช่หรือว่าน้ำที่ว่านานแห้งอะไรประมาณนี้เราก็เอาพันธุ์ที่ลงหนักๆหน่อยว่าพอโดนน้ำโดนแรงมันไม่ยุบเราก็เลือกเอา F16 มั่ง M26 ลงตามแต่ละนาแต่ละอันมันไม่เหมือนกัน
ก็ดูจากที่แล้วก็ดูจากดินในแปลงตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ ประมาณนั้นใส่หลายพันไงเลือกเอา F16 มั่งหรืออะไรประมาณเนี้ย
แล้วตัว F16 ที่พี่แดงปลูกอยู่นะครับ พี่แดงรดน้ำประมาณกี่รอบ
ไม่ขาดแปดนะ
ไม่ขาดแปด
แต่ก็ต้องดูว่าการแล้งการเราน้ำเราจะให้มากให้น้อย
แล้วมันแตกต่างกับพันธุ์อื่นไหมครับ การให้น้ำ F16 กับ
ก็ประหยัดมาอีกหนึ่งรอบไงมันก็จะได้เวลาเก็บเกี่ยวไวขึ้นมาอีกเนาะมันก็ได้เวลาใกล้เข้าไปอีกค่าน้ำค่าไฟมันก็รอบนึงมันก็หลายตังค์เหมือนกันนะรอบนึงอะ
ครับ ครับผม
6-7 พันนะ
ก็ถือว่าประหยัดลงมา
ประหยัดได้ไปตรงนี้อีกใช้พัน F16 นะถ้าเป็นพันอื่นกันมันก็จะได้ต้องเพิ่มมาอีกรอบนึงเราใช้8เราก็ต้องเป็น9ดิ
ครับ ปกติบ้านเรานี่มีเทคนิคการแบบปลูกข้าวโพดต่อไร่นี่การใช้เมล็ดพันธุ์การหยอด
อ๋อเขามันก็อยู่ที่พื้นที่ทำเรียบดีป่นดีก็มันอยู่ที่3 โล 8 3 โล 9ถึง4 โล
ครับ
ถ้า5 โลก็พื้นที่ไม่สวยปั่นไม่เรียบที่โคโลกลาประมาณนั้นแหละ
ครับ แล้วการดูแลรักษาครับ อย่างเช่นการรดน้ำการใส่ปุ๋ยเงี้ย
ส่วนมากก็ทำเองอะจ้างเขาช่วยประหลาดประลาแล้วก็ดูเลยว่าตรงนี้ที่ลุ่มนะน้ำเยอะแล้วก็ไม่ต้องไปลาดมันแฉะมันย้ายเอาแต่ผมที่ทำมาผมไม่เคยยืนรถเลยนะเห็นเขาจับใส่ยางที่ยืนรถอะไรผมเส้นนานี่ก็มีหลายบ่อเนาะสองบ่อสามบ่อวางแป๊บเต็มย้ายเดินไปเดินมาถ้าวันไหนผมมีคนช่วยอ่ะจ้างเขามาช่วยก็เบาหน่อยไม่ค่อยได้เดินเยอะถ้าไม่มีคนช่วยก็เดินเนี่ยกลับไปกลับมาก็ย้ายวันนึงก็เป็นร้อยเป็น10
ครับ
โลแล้วมันเดิน
แล้วปัจจุบันครับ ปีนี้ครับใช้พันธุ์อะไรอยู่ครับ
รอบที่หยอดไปวันนี้ใช้ F16 หมดไป4 ถุงแล้วก็ ลองของใหม่ของซีพีก็มาอีกถุงนึงนะอะไรนะ59หรือ95
59ครับ
อ๋อ นั่นแหละ
แล้วชอบตรงไหนของ F16 ครับพี่แดง
เก็บเกี่ยวไวเราก็ได้ตังไวน้ำหนักดีสีสวยเก็บเกี่ยวได้ราคาเพราะสีมันสวยไง
ครับผม
การดูแลแล้วมันก็มันบริยืดเวลาไงทุนมาก็เป็นแทบจะเป็น10 วันนะเนาะ
เก็บเกี่ยวไว้นี่ดูยังไงครับพี่แดง
วันที่เห็นลำต้นนะเห็นยอดเห็นหน่อแล้วก็นับเลยไม่เกิน110นะ
ช่วงการใส่ปุ๋ยของพี่แดงนี่ใส่กี่รอบครับ
3 รอบ20ไม่เกิน25 วัน1รอบเล่นยูเรีย45 วันถึง50 วันอีกรอบนึงอะไร20 8 20รับท้อง
ครับผม
แล้วก็แต่งสีหน่อยยูเรียอีกหอกดอกโอเพเหรอเรียกอะนั่นแหละ
ช่วงใบแหลม
ใช่
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของปุ๋ยหมอดินนะครับ
เล่นซีพีหมอดิน
เอ๊ะพี่แดงไอ้ปุ๋ยรองพื้นนี่ครับปกติพี่แดงใส่สูตรไหนอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
ส่วนมากก็ไอ้ที่เขาใช้กันกับ16 20เนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยว่าเห็นของซีพีอ่ะมี10
ครับ
10กึ่งเคมีก็นั่นแหละ
เป็นอินทรีย์เคมีใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เราจะบอกคนหยอดเลยเนาะเอาไม่เกิน3 ไร่ต่อลูกเพราะว่าเราโบเน้นเท่าไหร่แต่วันนี้นะตอนใส่ ลำต้นเอา
ผลผลิตที่ได้นี่ตอบโจทย์กับที่เราใส่ไปไหมครับ
ไม่ขาดนะไร่ละ5
คือไร่ละเกียนไม่ขาดก็คือตามที่เราตั้งเป้าไว้เลย
ไร่ละเกียนไม่ขาด ใช่ไร่เกินนั่นก็คือกำไรเราอยู่ที่นี่แหละอยู่กับการให้น้ำให้ปุ๋ยนี่แหละว่าเราจะให้มันแช่เกินถ้าลำต้นได้ไหนสม่ำเสมอมันก็ไม่ค่อยพลาดหรอก
พี่แดงก็ปลูกข้าวโพด CP นี่มาตั้งแต่สมัยตอง8แล้วนะครับทำไมถึงยังเลือกใช้สายพันธุ์ CP เรื่อยมาอยู่ครับพี่
ก็มั่นใจนะมั่นใจสายพันธุ์กับสายของซีพีนะก็ปลูกมาทุกสายพันธุ์เลยที่เขาออกมาใหม่อะเราก็มั่นใจไงหนึ่งการงอกสองการดูแลของหน่วยงานพนักงานเขาติดตามดีว่าการงอกการอะไรนี่ดีไหมอะไรไหมทางร้านค้าเขาก็แนะนำมีอะไรก็บอกนะอะไรอย่างเงี้ย
มันสำคัญมากเลยใช่ไหมแดงที่มีคนมาคอยติดตามเราเนี่ย
สำคัญตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะได้มั่นใจไงว่าของเขาดีจริงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็โทรถามทางร้านที่เราซื้อสายพันธุ์มาเนาะเนี่ยไอ้โนมมาดูหน่อยเนี่ยข้าวโพดมันเป็นแบบนี้แบบนี้เงี้ยทีมงานมาเขาก็บอกให้มาดูถึงแปลงเราทำรดน้ำอยู่เราก็ดีใจว่า
ครับ ครับ ครับ
มีคนมาเยี่ยมมาหาอะไรเงี้ย
วันนี้ก็ถือว่าได้เทคนิคดีๆแล้วก็ข้อมูลดีๆจากพี่แดงเนาะก็เป็นจากประสบการณ์ตรงของพี่แดงนั่นแหละอยากจะมีอะไรฝากให้กับผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ขอฝากพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับว่าเราอายุมากอายุเยอะมันไม่สำคัญเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรเราต้องทดลองอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราต้องลองด้วยตัวเราเองเพราะผมใช้พันธุ์ของ CP มาก็หลายสิบปีแล้ว CP เขามีพันธุ์ใหม่ผมก็ลองมาทุกสายพันธุ์เดี๋ยวนี้เขามีพันธุ์ใหม่มา59ผมก็ลองปลูกครับวันนี้ขอฝากเกษตรกรทุกท่านว่าลอง CP ได้เพราะเขามีพันธุ์ใหม่มาให้ลองเรื่อยๆเพราะพวกเราเกษตรกรเป็นนักทดลองครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงมากๆนะครับที่มามอบเทคนิคการปลูกข้าวโพดดีๆให้กับพี่น้องทางบ้านแล้วก็พงด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ